สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับ โอ๊ตเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Toyota Corolla Altis สีขาวปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะครับ เป็นรถเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุด หก จี ตัวนี้นะครับผม เป็นรถที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่สภาพดีมากเลยนะครับ เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าแล้วนะครับท่านผู้ชม รถคันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ ไม่ไม่ถึงหลักแสนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มที่ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector นะครับผม มีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ในโคมนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับ สามเส้นแนวขวางนะครับ มาพร้อมโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่นะครับผม กันชนหน้านะครับ มีช่องระบายอากาศด้านล่างนะครับ คันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผม แต่เท่าที่ให้มานี่คือดุดุดันจริงๆนะครับ ล้อเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะครับ มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใช้ยาวๆเลย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับผม มาที่ด้านท้ายนะครับ กระจกก็จะมีไล่ฝ้ามาให้นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมเดิมๆจากโรงงานติดมาให้นะครับ โลโก้ก็เป็นโลโก้เดิมนะครับผม ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะครับ มีไฟเลี้ยวและไฟถอยอยู่ในโคมนะครับ สวยงามมากนะครับรถคันนี้ กันชนล่างนะครับ เป็นกันชนเดิมนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับ พร้อมกับไฟทับทิมมาให้หนึ่งคู่ซ้ายขวานะครับ ที่เก็บของด้านท้ายนะครับ ขนาด สี่ร้อย ลิตรนะครับ กว้างขวางมากๆเลยนะครับ ฝากระโปรงหลังนะครับ เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่เคยถูกถอดนะครับผม อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ รอยซีลต่างๆยังอยู่ครบนะครับผม จุดน็อตจุดยึดต่างๆยังเป็นของเดิมนะครับผม ห้องโดยสารภายในนะครับ ตกแต่ง แบบเรียบหรูนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรถระดับผู้บริหารนะครับ ด้วยสีดำตัดกับสีครีมนะครับ เบาะหนังสีครีมนะครับ หรือว่าสีเบจ เป็นเบาะเดิมๆนะครับ จากโรงงาน สวยงามมากครับผม คอนโซลน่าจะเป็นสีดำสลับกับสีเบจนะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านมัลติฟังก์ชันนะครับ มาพร้อมกับ มาตรวัดสีน้ำเงินขนาดใหญ่วงกลมสามช่องนะครับ คอนโซลกลางก็จะมีวิทยุนะครับ เล่นซีดีได้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แอร์ก็เป็นแบบ มือหมุนนะครับคันนี้ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นเกียร์นะครับ ตกแต่งก้านด้วยโครเมียมนะครับ สามารถวางแก้วน้ำได้สองช่องเก็บของได้นะครับ มาต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับเป็นแบบ Dual วี วี ที ไอ นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยจากโรงงานนะครับเครื่องยนต์คันนี้ไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ จุดแต้มสีต่างๆยังเป็นของเดิมครับที่ออกมาจากทางศูนย์ Toyota นะครับ โครงสร้างนะครับ จุดน็อตยึด เม็ดอาร์ตต่างๆยังอยู่เดิมๆนะครับไม่เคยถูกถอดถูกเปลี่ยนนะครับ โครงสร้างไม่มีบิดรูป ทรงใดๆทั้งสิ้นครับเดิมๆเลยครับรถคันนี้ถือว่าสวยงามมากครับและคุ้มค่ากับราคามากมากๆนะครับคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบสี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุด หก จี ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผู้ที่อยากจะเข้ามาชมรถเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับหรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นใดนั้นห้ามพลาดกันนะครับผม สวัสดีครับ